เหยื่อวันนี้ก็เป็น เหยื่อลำโบมครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาหมายคลองท่าข้ามครับหรืออีกชื่อหนึ่ง ที่เขาเรียกกันว่าคลองบางราโทครับทริปนี้ก็เป็นทริปแรกของปีหกเจ็ดครับ บรรยากาศหมายก็วันนี้เพื่อนนักตกปลาก็ มาตั้งแต่เช้ากันครับ ตรงนั้นก็เพื่อนนักตกปลาเยอะเลยครับยาวเลย ผมมาตั้งแต่ตีห้าสิบกว่านาทีครับเพื่อนนักตกปลาก็ เยอะครับเต็มไปหมด วันนี้ก็มากับจอมซนเหมือนเดิมครับ ดุกดิก จอมซนแล้วก็มากับไนท์แล้วก็แวนครับ หมายก็หมายร่มรื่นครับ หมายตรงนี้ผมก็ มาน่าจะเคยมารอบนึงแล้วครับเฉพาะหมายตรงนี้ครับหมาย ร่มรื่นดีครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่สิบครับวันที่สิบเดือนหนึ่งปีหกเจ็ด ตอนนี้ก็หกโมงสามสิบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าหมายคลองท่าข้าม จะมีปลานิลไซส์สวยๆให้นาๆได้รับชมหรือเปล่า แต้มแรกมาแล้วครับไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ละแต้มครับ แต้มถือว่าโอเคครับ แต้มสวยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อครับ เหยื่อวันนี้ก็เป็น เหยื่อลำโบมครับ สูตรเดิมครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ปลาก็ได้มาหลายแต้มแล้วครับ ใส่ก็ถือว่าโอเค นาที่อยู่หมายตรงนั้นก็ได้หลายแต้มครับ นาใช้เหยื่อของ นาพระอาทิตย์ครับ ก็ถือว่าเข้าดีครับสำหรับหมายท่าข้าม ถ้าน้าหนามาก็ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับ เรื่องขยะก็เก็บเผาหรือเก็บกลับบ้านด้วยนะครับ เพราะว่า คนในพื้นที่เขา เอ่อร้องเรียนเรื่องขยะครับ ว่าพากันมาตกแล้วขยะปล่อยเกลื่อน ไม่เก็บกัน ฝากด้วยนะครับเรื่องขยะ หลุดเลยครับ ล่วงน้ำเลย ของไหนมาแต้มหนึ่งแล้วครับ โอ้ ไหนมาดิดิ โอ้ย ตัวนี้ไซส์เป้งเลย โอ้ ไซส์ถือว่าโอเคครับ ไซส์สวยเลย อีกแต้มครับ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ ไซส์ก็เล็กใหญ่ปะปนครับ แต้มแล้วครับไซส์ก็ถือว่าไซส์ปลาเค็มครับ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ มาอีกแต้มแล้วครับ อ๋อ โอเค หนักไหม ตัวนี้ตีออกไกลหน่อย ใส่เดียวหมดเลยครับ โอเค โอ้ไซส์นี้ถือว่าโอเคเลยครับไซส์ ดุกดิกวิ่งปูดเลยครับปลากินเมื่อกี้ มาอีกแต้มแล้วครับ โอเค
โอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเหมือนได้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 กลิ่นมาเลยนะ ใช่ป่ะ
โอ้ตัวสวยครับสายพันธุ์กัน ใส่ปลาเค็ม กินคันพุ่งเลยครับตัวนี้ ดุกดิกวิ่งปูดเลย โอ้ย ตัวอ้วนตึ๊บเลยโหเกี่ยวสอง เกี่ยวสองตัวเลย อืม โอ้ใสกำลังดีเลยครับ เกาะมาเลยครับ กินคันพุ่งเลยครับ เกี่ยวกันเหรอ
โอ้ยอีกนิดเดียวถ้ามัน
โอ้โห
สะบัดนี่หลุดเลย
สวยๆครับตัวนี้ ตะเพียนแต้มสวยครับตะเพียนเพิ่งเริ่มเข้าครับ ตะเพียนไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ตะเพียนก็ไซส์ดีครับ ไซส์สวยครับ โอเค ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับจะบ่ายโมงแล้ว เพื่อนนักตกปลาก็เยอะครับทยอยมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเหยื่อหมดในถังนี้ก็เก็บของกลับครับ พอดีจอมซนมาด้วยท้องเสีย ยาไม่ได้เอามา ปลาก็ถือว่ากินเรื่อยๆครับ ปลาก็ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีน้านานั่งตกครับ โอ้ย ยกขึ้นหน่อย โอ้ไซส์กำลังดีครับ ได้เวลากลับแล้วครับเก็บอุปกรณ์เรียบร้อย วันนี้ปลาก็กินเรื่อยๆครับปลาก็ถือว่าไซส์ดี นาๆก็ยังตกกันเยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ โอ้ ไซส์ถือว่าโอเคเลยครับ ไซส์ใหญ่ครับแต่ละตัว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ